สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto currency กันในวันที่ 11 มีนาคม 2565 นะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ปิดแดงๆกันนะครับผมจากเขียวๆกันมานะครับผมโอ้โหคือแบบเฮ้ยมันจบยัง มันลงมาจบยังเรามาดูกันดีกว่าอัปเดตง่ายๆเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าตรงนี้ปิดวันมานะครับผมอย่างที่ผมคาดการไว้นะครับผมก็คือเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับผมก็ลงมาตรงแนวเส้น 387 เรียบร้อยนะครับผมก็หลุดมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะผมก็ใกล้เคียงเนาะโอเคก็ดู time frame 4 ชั่วโมงก่อน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็มาลงมาคือแบบอะไรวะมึงเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> ถามว่าลงจบยังผมว่าลงมันก็ลงแถวๆนี้จบแล้วแหละแต่ว่ามันก็จะมีการเล่นรอบของเขาอยู่นะครับผมเนี่ยก็ว่ากันง่ายๆครับวานเล่นรอบอะไรพวกนี้ก็ปล่อยเขาไปเนี่ยก็ลงมาขึ้นไป 9% 10% ลงมา 9% อะไรอย่างงี้นะผมก็ยังไม่มีอะไรน่ากังวลเท่าไหร่นะผมถ้าเกิดว่ามันยังไม่หลุดช่วงประมาณ387เนี่ย387เนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะหลุดแล้วนะครับผมซึ่งการลงมาตรงนี้นะผมเรียกว่าเป็นการ test แนวรับ1แนวนะผมที่สำคัญตัวหนึ่งนะครับผมก็รอกันไปว่าคนเราเนี่ยจะสนใจซื้อกันหรือยังนะครับผมก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมโอเคเราลงมาตรงนี้นะผมเราก็จะเห็นได้ว่าโมเมนตัมของมันเนี่ยมันก็จะเริ่มฟื้นตัวค่อยๆฟื้นตัวไปนะผมเห็นป่ะเริ่มมีการยกตัวขึ้นไปนะผมใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยคือตลอดทั้งวันเมื่อวานนะผมยังคือมันลงมาพรวดเดียวใช่ป่ะลงพรวดเดียวเสร็จปุ๊บแล้วมันหยุดเลยนะก็อาจจะแบบมีการแบบกดราคาเล็กๆน้อยๆบ้างเล็กน้อยนะผมถ้าเกิดว่ามันยังไม่เลยเส้นแบบเส้นเขียวนี้นะผมก็ยังไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะผมก็เดี๋ยวจะให้แนวไว้นะผมก็คือช่วงประมาณสัก3เท่าไหร่3 384 385อะไรพวกนี้นะผมก็ไม่น่าจะเกินแนวนี้เท่าไหร่นะผมนะเพราะว่ามันเป็น trend line ตรงนี้อยู่นะผมก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะขึ้นแล้วหรือยังนะครับผมโอเคเรามาดูตลาดภาพรวมของ altcoin กันดีกว่านะผม altcoin เนี่ยก็หลายๆคนคงจะรอกันอยู่นะครับผมโอเค สังเกตสถานการณ์นะผมตอนนี้คือเป็นการ sideway ค่อนข้างที่จะกรอบใหญ่อยู่นะครับผมก็เป็นช่วงกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยประมาณ 5% กว่าๆนะครับผมของ altcoin นั่นเอง ก็มีการเด้งเส้นลงมาขึ้นไปลงมาตรงนี้ไปนะผมก็รอกันอยู่นั่นเองนะผมตอนนี้คือเอาว่าง่ายๆอ่ะซื้อรอ รออย่างเดียว โอเคต่อมาดูทองกันดีกว่านะผมทองก็ มีการย่อลงมาเรียบร้อยนะผมนะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ มีการ rebound ขึ้นเล็กน้อยนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะ ค่อยๆที่จะลงต่อหรือยังไงนะผมก็รอดูต่อไปนะผมเพราะว่าเส้นพวก EMA อะไรพวกนี้มันเริ่มห่างกันมากเลยนะผม ดูทั้งสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมตอนนี้ ไส้เทียนนะผมจากด้านบนเนี่ยมันเริ่มกดลงมาเยอะมากเลยนะผมสังเกตดูตรงนี้นะผมมันจะลงมาแบบโอ้โห กดมาแบบเลยแนวรับมาเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วแถมไอ้เจ้าตัวนี้นะผม RSI เนี่ยมันเกิด oversold ทุก time frame เลยนะผมดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นสัญญาณที่ว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ขายตรงนี้คุณติดดอยนะครับผมนะแล้วดอยทองนี่โหดอยนานมากดอยกันเป็นปีอะเนาะ ผม สงสัยว่าน่าจะมีคนดอยสักกี่ปีเอ่ยเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะผมเนี่ยตรงนี้ใช่ป่ะใช้เวลาทั้งหมด10ปีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคนดอยนะเวลาดอยทองเนี่ยมันก็เป็นการดอยที่แบบมโหฬารมากเลยนะผม10ปีตั้งแต่เด็กคนนึงอ่ะโตเป็นวัยรุ่นอ่ะ10ปีเลยนะ300 3,000 กว่าวันนะครับผมเห็นป่ะ เวลาดอยทองต้องระวังไว้หน่อยนิดหนึ่งนะครับผมไม่ต้องแบบซื้อไปปล่อยไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นน่ะ10ปี10ปีเลยนะเว้ย อันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ซื้อแล้ว คิดว่าเอ้ยปล่อยมันดอยไป หลัก cut loss เนี่ยผมมันจะต้อง cut ด้วยนะครับผมไม่งั้นเนี่ย เละโอเคและแน่นอนนะครับผมว่าทองเนี่ยเริ่มแข็งค่าขึ้นมาสู้ BTC นะครับผมก็ยังอยู่ในกรอบนี้นะครับผมก็คือเป็นกรอบ sideway ของ ความเสถียรภาพระหว่างทองกับ BTC นะผมก็ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่เนาะก็รอดูกันต่อไปนะผมว่าถ้าเกิดขึ้นมาตรงนี้แล้วมันจะร่วงต่อหรือเปล่านะผมถ้าเกิดว่า BTC ขึ้นเนี่ยมันน่าจะลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับผม นะประมาณนั้นแล้วดูสถานการณ์ของรัสเซียนะครับผม BTC ต่อรัสเซียโอ้โห มีเลยแนวมานิดหน่อยนะครับผมก็ดูกันต่อไปนะครับผมก็คือรูเบิลต่อ US ดอลลาร์นะครับผมการแข็งค่าขึ้นมาถึงแนวนี้ปุ๊บใช่ป่ะแล้วเปิดราคามาปุ๊บร่วงมาทันทีคือแบบกลายเป็นว่าเฮ้ยเหมือนโดนหลอกนะครับผมอันนี้ขึ้นหลอกเมา <laughs> ขึ้นเพื่อลงต่อนั่นเองนะผมก็นี่ไงก็ผมได้ขีดแนวนี้ไว้นะผมถึง2แนวนะผมว่าเฮ้ยมันต้องเกินเส้นนี้นะผมมันถึงจะเกิดเสถียรภาพของเงินแลกเปลี่ยนระหว่างเงินรัสเซียกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับผมไม่งั้นเนี่ย มันไม่ได้ไปต่อหรอกคือตอนนี้โดนคว่ำบาตรแล้วอ่ะ ก็เลยแบบ จบกันไปต่อไปเป็นตัวที่ผมตามนะผมเป็นเอาคอยที่ผมตามนั่นก็คือ Solana นั่นเองนะผม Solana ตอนนี้นะผมก็ปิดฉากมาด้วยเป็นสีแดงๆตามลูกพี่บิตคอยน์นะผมแล้วทีเนี้ยมันยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้อยู่นะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรน่ากังวลอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็โซนแนวรับมันก็ยังอยู่แถวๆบริเวณสัก7675เนี่ยครับผมก็ใครที่ยังกดได้หรือรอให้มันเบรกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเบรกอยู่นะครับผมณช่วงนี้นะเพราะว่ามันลงมาเป็นสามเหลี่ยม falling wedge อยู่นะครับผมเป็น pattern ขาขึ้นนั่นเองนะเพราะว่า RSI นะครับผม RSI ตอนนี้มันปรับตัวขึ้นทางที่ราคาเนี่ยมันปรับตัวลงมันแปลว่ามีการกดราคาแต่ว่ามีแรงรับเยอะมากเลยนะครับผมก็ดูสังเกตดู volume ตรงนี้แถวๆนี้นะครับผมมันจะค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแถวๆตรงกลางตรงนี้นะผมที่ช่วงที่เป็น ขาลงตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ระวังการไล่ราคานิดหนึ่งนะครับผมโอเคต่อไปเป็นลูน่านะผมลูน่าเนี่ยก็ยังต้องระวังเรื่องของการถล่มของราคาอยู่นะครับผมเนี่ยถึงมันจะมีการขึ้นมาอย่างนี้ต่อเนื่องก็ตามนะผมแต่ว่ามันยังไม่สามารถขึ้นต่อไปได้นะผมแล้ว RSI เองนะผมเกิด bearish divergence แล้วด้วยนั่นเองนะทั้ง MACD เองทั้งตัว RSI เนี่ยครับผมก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างแรงอยู่นะครับผมดู time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงก็ยังฟ้องอยู่นะผมว่ามันยังเป็น bearish divergence อยู่นะครับผมอันนี้ขึ้นมาใช่ป่ะอันนี้ก็ลงมาแสดงว่าตรงเนี้ยมันต้องลงมานะผมใครที่ยังไม่ขายก็เริ่มพิจารณาขายได้อยู่ 1 ไม้หรือว่าปล่อยหมดไปเลยนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าผมมองไปแล้วนะผมแนวรับที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือ 76 ถึงช่วงประมาณ 69 ประมาณ 70 ประมาณนี้นะผมก็เอากรอบนี้ออกไปเลยดีกว่าเนาะสับสนก็เอาเป็นว่า EMA 200 เนี่ยน่าจะมีการรับมาได้นะครับผมตีไปว่านะผมว่า Luna เนี่ยน่าจะลงมาจุดนี้นั่นเองนะครับผมนะก็รอดูกันต่อไปนะผมสำหรับในวันนี้โอเคต่อไปเป็นกาล่านะผมกาล่าตัวนี้ผมก็ยังตามอยู่โอเคก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมคือตอนนี้มันร่วงลงมาตามบิตคอยน์ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันน่าจะมีการกระแทกเส้นแถวๆ2 0.213 อะไรเงี้ยไปเรื่อยเปื่อยนะผมก็มีการแบบ ไถเส้นไปนะครับผมคือเงี้ยมันต้องยังไงก็ต้องกลับมาตรงนี้หรือไม่แน่ตอนนี้คือมันอาจจะเป็นการ sideway ใหญ่แล้วก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นการ sideway ใหญ่ตรงนี้เมื่อไหร่นะครับผมก็ต้องรอพี่บิตคอยน์นะผมว่ามันจะขึ้นไปรอตัวเดียวเลยนะผมคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมที่มันจะสามารถขึ้นต่อไปได้โอเคต่อมาเป็นรูนนะผมอันนี้ท่านสมาชิกตามกันอยู่นะครับผมสมาชิกคนเสพกาวนั่นเองนะผมถามว่ามันกำลังจะขึ้นหรือยังอันนี้ผมมองว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้มันกำลังจะเด้งขึ้นนะครับผมเนี่ยผมมองเส้นกันอยู่ตั้งแต่หลายวันมาก่อนนะครับผมเอา EMA ปิดก่อนนะโอเคก็ถ้าเกิดว่านับ wave เล่นๆนะครับผมก็เป็น0ขึ้น 1 2 อันนี้เป็น wave 3ใช่ป่ะ wave 3ย่อยและตอนนี้นะผมมันกำลังเข้าสู่กระบวนการของ3ลง4นั่นเองนะผมซึ่ง3ลง4เนี่ยมันจะจบตรงที่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีรหัส3ใช่ไหมถ้าน่าจะเป็นรหัส3นะผมก็เป็น A B C อะไรก็ว่าไปนะครับผมอันนี้ลงมา A B อันนี้ B เป็น strong ใช่ป่ะ C เนี่ยก็อาจจะลงมาช่วงประมาณ 3.9 ถึง 4 ดอลอีกหนึ่งรอบนะครับผมถ้าเกิดว่าซื้อมาตั้งแต่ลงตรงข้างล่างตรงนี้นะผมปล่อยขายไปแล้วก็กลับมาซื้อก็โอเคอยู่นะเนี่ยลง C ตรงนี้ถ้าเกิด C จบปุ๊บใช่ป่ะมันจะเกิดขึ้นส่งขึ้นไป A B C ใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วก็ไป ขึ้นสู่ wave 5 นั่นเองนะผมตอนนี้คือมันลงมา wave 4 นั่นเองนะผมก็รอกันให้มัน test ก่อนนะผมถามว่ามันจะขึ้นไหมน่าจะย่ออยู่นะผม C เนี่ยไม่รู้จะจบลงตรงไหนนะผมอย่างเช่น 4.7 ก็น่าจบนะผมหรือไม่ก็ 4.4 เลยนะผมแต่ถ้าเลวร้ายสุดเนี่ยก็เป็นแฟตก็จะเป็น 4.1 ถึง 4 ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็รอดูกันต่อไปว่า C เนี่ยมันจะจบตรงไหนนะสำหรับรูนโอเคเรามาดู XRP กันดีกว่านะครับผม XRP อันนี้ท่านสมาชิกก็ขอเข้ามาเหมือนกันนะครับผมโอเคก็ตอนนี้ยังเป็น bearish อยู่นะครับผม bearish ลงมาเรื่อยๆเอาเส้นตรงนี้ออกก่อนนิดนึงนะครับผมอ่ะโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย XRP ตอนนี้คือการ sideway ใหญ่นะครับผม sideway ใหญ่ซึ่งการ sideway เนี่ยก็จะเป็นฐานต่ำสุดนะครับผมก็จะอยู่ช่วงประมาณสัก 0.51 นะครับผมแล้วก็สูงสุดเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณ 1.3 ดอลนั่นเองนะครับผมโอเคถ้าในปัจจุบันเนี้ยตอนนี้นะผมก็ลงมาช่วงประมาณตรงนี้อยู่ก็ประมาณ 0.92 อะไรอย่างงี้นะผมเนี่ยเห็นปะคือมันเป็นช่วงปรับฐานนั่นเองนะผมซึ่งการปรับฐานเนี่ยถ้าเราเห็นเส้นใหญ่ๆเลยนะครับผมเส้นใหญ่ๆตรงนี้เลยนะเราก็จะเห็นว่ามันจะมี trend line ของมันอยู่นะผมพยายามที่จะกดลงมาอยู่เนี่ยประมาณนี้โอเคถ้าเกิดว่ามันเลยช่วงประมาณ 0.9493 ตรงนี้นะผมเนี่ยเราจะได้มองว่ามันเป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรามองกันตรงเนี้ยมันก็ยังเป็น correction สามเหลี่ยมใช่ไหมถ้าใช้ triangle ใช่ป่ะเราก็ 1 2 อันนี้3เนี่ย3ตรงนี้ A B C D และ E E ตรงเนี้ยถามว่าถ้าเกิดว่าจะจบตรงนี้แล้วใช่ไหมถ้าจบตรงเนี้ยแล้วถ้ามันไม่เด้งขึ้นเกินเส้นนี้เมื่อไหร่นะผมมันจะกลายเป็นขาลงลงไปทันทีนั่นเองนะผมก็จะเป็นฐานย่อยๆตรงช่วงประมาณตรงนี้ตรงนี้ 0.27 เลยนะผมหรือไม่ก็ช่วงประมาณเนี้ย0.32 อะไรเงี้ยนะผมก็เป็นโซนนี้นั่นเองนะผมก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะลงมาถึงช่วงประมาณ 0.51 หรือเปล่านะครับผมก็รอดูกันต่อไปสำหรับ XRP FTM นะผมหรือ Fantom เนี่ยผมก็มีประเด็นเล็กน้อยนะผมโอเคสิ่งที่มันจะต้องเอาเห็นเลยง่ายๆเลยนะครับผมนี่ Correction Flag เจนเลยนะครับผมนี่ขึ้นไปใช่ป่ะลงอันนี้ B B strong เนี่ยตีผิดแป๊บหนึ่งอันนี้ลงมา A B และ C ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะผมลงไม่จบถ้าเกิน 1.16 เมื่อไหร่นะผมเนี่ยก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะลงถึง 0.94 0.95 เลยหรือเปล่านะครับผมอันนี้คือมันเป็นช่วงขา C นะครับผมหน้าตาเนี่ยมันเหมือนกับเจ้าตัว ของไอ้นี่เลยนะผม Bitcoin เลยใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานับ wave กันแบบง่ายๆเลยนะผมก็เนี่ย1 2 3 4 5อ่ะอันนี้เป็นจบ 5 แล้วนะผมแล้วทีเนี้ยการ correction ตรงนี้นะผมมันจะเป็นขาลงเลยหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็รอกันดูต่อไปนะผมว่าไอเนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นคลื่น 3 ใหญ่หรือเปล่า ถ้าไอ้นี่มันขึ้นไปต่อนะครับผมอันนี้ขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อปี๊ดอย่างนี้นะผมอันนี้แสดงว่าทั้งหมดเนี่ยคือยังเป็น 3 อยู่นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นแค่แบบcorrection แล้วก็ขึ้นไปต่อ แนวรับเนี่ยก็จะอยู่ช่วงประมาณ 1.16 ถึง 0.95 นะครับผมก็โซนเนี้ยถ้าเกิดว่าหลุดมาเนี่ยก็สามารถรับได้ 1 ไม้นะครับผมแต่ก็ต้องมีcut loss ด้วยนะครับผมจำไว้ด้วยนะโอเคป่ะโอเคเรามาแวะของ Matic กันดูดีกว่านะครับผมโอเค สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือการ sideway แล้วนะครับผมตอนนี้มันเป็น sideway ยังไม่เลือกทางนั่นเอง ยังไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมก็คือว่ามันก็แค่ขึ้นมาชนเส้นตรงนี้ใช่ป่ะ อันนี้อาจจะเป็น head and shoulder ด้วยมั้งเนี่ย เออ แล้วก็ร่วงต่อ โอเค ก็ให้แนวแนวรับไว้ไม่ดอยนะครับผมก็ช่วงประมาณ 1.19 นั่นเองนะครับผม ยังไม่มีอะไรมากนะครับผม ถามว่าลงจบหรือยังก็น่าจะใกล้จบแล้วมั้งใช่ไหมก็รอดูกันต่อไปว่าแรงกระเพื่อมของมันเนี่ย มันจะทำให้กลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่านะครับผมเนี่ยก็รอดูกันต่อไปคือมันใกล้ๆแล้วแหละ โอเคมาดูตัว ICP กันดีกว่านะผม ICP อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันร่วงลงมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันเลือกทางลงมานะผมตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะครับผม แล้วมันลงมาอีกเมื่อไหร่ดู time frame 1 day ก่อนนะครับผม time frame 1 day เนี่ยก็เป็นการลงแบบimpulse เลยใช่ไหมเออลงมา impulse 1 2 3 4 5 5 จบยังน่าจะยังมั้งเนี่ยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเรานับใหญ่ ๆ เลยใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวมันมีแต่ขาลงเหรอวะเนี่ย ลงหนึ่งสองอันนี้สามสามจบยังอ่ะยังสี่อันนี้ห้าห้าจบยัง อันนี้ไม่แน่ใจว่าห้าหรือยังนะครับผมก็ดูต่อไปแล้วกัน <laughs> ถามว่าถ้าเกิดว่ามันจะเป็นขาขึ้นไหมผมไม่ตอบไม่ได้นะผมตอบยังไม่ได้เลย เพราะว่าห้าเนี่ยมันยังไม่จบด้วยมั้งเนี่ยเออแต่สี่หัวแหลบหัวหนึ่งมั้งไม่แหลบมั้งใช่ไหมเออเนี่ย อันนี้หนึ่งอ่ะลงสองอันนี้ขึ้นสองอันนี้สามสามต้องยาวหน่อยใช่ป่ะแล้วสี่สี่มันแหลบตรงนี้ น่าจะไม่ใช่มั้งใช่ไหมเออ อันนี้คือน่าจะลงยาวๆอยู่นะครับผม อันนี้คือถ้าเกิดว่าเอางี้เลยดีกว่า ICP เนี่ย ถ้าให้มองเลยนะครับผม ให้มัน sideway ช่วงนี้ให้ได้ก่อนแบบนานๆเลยนะผมก็คือช่วงประมาณ 14.5 ถึง 20 ดอลตรงนี้นะครับผม ถ้ามันมีการแบบปฏิเสธราคาขึ้นบ่อยๆ ใช่ไหมอ่ะโอเค ให้ตรงนี้เลยแล้วกัน ปฏิเสธราคาบ่อยๆ ทิ้งไส้บ่อยๆนะครับผมก็ไส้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 มาเรื่อยๆนะครับผมก็อนุมานว่าตรงนี้คือหลุมแล้วนะครับผมก็รอดูต่อไปว่า 26.22 ถึงช่วงประมาณ 20.83 เนี่ยมันจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ไม่ได้ก็ร่วงลงต่อนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยถ้ามองผิวเผินเลยนะผมมันเป็น bullish divergence ถูกปะ ตรงเนี้ยคือแถวแถวบริเวณแถวแถวเนี้ยเนี่ยมันต่ำลงมาก็จริงนะผมแต่ว่าไอเนี้ยมันยกขึ้น มันน่าจะมีการพักตัวก่อนแล้วก็ กลับตัวก็ได้นะผมอันนี้รอดูต่อไปนะครับผมตอนนี้ผมเห็นนิดหน่อยนะผมว่าบอกว่าเอ้ยทำไมมันพุ่งแรงจังนะผมเอางี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมพุ่งแรง ก็ช่วงที่ผ่านมานะผม 2-3 วันนี้มาก็ใครที่FOMO นะเตรียมขายได้แล้วใช่ไหม FOMO ข้างล่างอ่ะ อันนี้เตรียมขายแต่ว่ามาซื้อเวลานี้เตรียมดอย <laughs> อันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะผมโอเคมันขึ้นมาประมาณ200กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมอันเนี้ยน่ากลัวแล้วต้องระวังไว้แล้วนะผมคือมันจะมีแรงขายอย่างมหาศาลเลยเพราะว่าถ้าเราดู ตัวใหญ่ๆเลยนะผมนี่เห็นป่ะ ตัวแบบมันค่อนข้างที่จะขึ้นมาสูงแล้วนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราดู time frame week เนี่ยอันนี้ wave 1ป่ะวะ wave 1เลยเหรอวะ อันนี้ wave 1ใช่ป่ะ2อันนี้ลง2ลง2เนี่ยน่าจะลงยาวๆ ใช่ไหม2เนี่ยน่าจะประมาณลงตรงถึง3ดอลน่ะ ได้ไหม น่าจะได้นะ ถ้าเกิดว่าเรามองกันคร่าวๆเลยนะครับผมอันนี้เราทำเป็นเส้นธรรมดาดีกว่านะครับผมก็อันนี้ขึ้น อันนี้ R0 ขึ้น1ใช่ไหม1อันนี้เรานับ1ใช่ป่ะนับ1อ่ะโอเคถ้าคิดว่าไอ้นี่มันยังไม่ยาวพอนะครับผมเราดูKuCoin แล้วกันKuCoin ก็ยังยาวไม่พอนะครับผมโอเคงั้นแปลว่า wave นี้นะผมก็น่าจะยาวสุดแล้วแหละโอเคอันนี้เป็น wave 1ขึ้น1ใช่ป่ะ2 2ลงตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็คือ2เนี่ยผมให้แนวตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคนเนี่ยจะเข้านะถ้าอยากจะเข้าตัวสำหรับ wave นะครับผมก็นี่เลย นี่ลงมาถึงช่วงประมาณ 3.14 ดอลไม่รู้ใครมองว่าไม่รู้ว่าเอ้ยมันจะลงได้จริงหรอเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน <laughs> อันเนี้ยอาจจะเป็นแบบ correction แล้วนะครับผม ตรงนี้เรานับ1ตรงนี้ใช่ป่ะขึ้นมาอันเนี้ยขึ้น1นะอันเนี้ย2 2ก็น่าจะลงตรงนี้ใช่ป่ะ3 3 4 5อ่ะอันนี้วางไว้ก่อนนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้นับนะโอเคป่ะแล้วทีเนี้ย2จบตรงไหน2จบตรงอ่ะเอาเต็มที่เลย2 2ดอล3ดอลว่าตรงไปตรงนี้นะครับผม แล้วทีนี้ฟิโบนัชชีถ้าเราเอาสูงสุดของมันกับสู่สามัญก็จะประมาณนี้ลงมาอย่าง ยังไม่ได้อะเนาะโอเค reverse มาเรียบร้อยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าลงมาตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แล้วแหละ วัดตรงไหนดี โอเค ถ้าเกิดว่าวัด Fibo นะครับผมแล้วมันยังไม่จบ wave 1ใช่ไหมมันก็จะอยู่จุดแค่ว่า 0.78 ใช่ป่ะแล้วพุ่งขึ้นไปต่อ แล้วมันต้องเกินช่วง new high ตรงนี้นะผมถ้าเกิดว่าไม่เกินช่วงใช่ป่ะมันแสดงว่ามันน่าจะเป็น corrective wave เรียบร้อยนะครับผมนะเราก็ต้องมานับ A B C ตรงแถวแถวนี้ก็ลง A B B แถวไหนที่ B แถวนี้เปล่า ถ้าเกิดว่าขึ้นตรงนี้เป็น weak B นะครับผมแล้ว C ก็จะ fail เนี่ยประมาณนี้ก็ต้องระวังเผื่อไว้ระวังดอยอ่ะเออดอยนานด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ยท่าทางนะครับผมโอเค ก็ระวังไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Waves โอเค ก็จบสำหรับในวันนี้นะครับผมถ้าเคยมีตัวไหนเพิ่มเติมอยากจะให้ดูเป็นพิเศษนะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมขอกันเยอะๆเลยนะครับผมอันนี้จะว่าไปเนี่ยก็ทุกอย่างทุกตัวนะผมก็ยังอยู่ในกฎของ BTC เป็นหลักนะครับผมและเศรษฐกิจโลกนั่นเองนะก็ใครที่อยากจะเข้ามาคุยใน Discord นะครับผมก็สามารถกดเข้าจอยใน Discord ได้นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อ YouTube เข้ากับ Membership ด้วยนะครับผมจะได้ท่านสมาชิกที่สามารถคุยในห้องลับได้นั่นเองนะครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆหมวก